สวีดัสสวัสดีครับผมพี่น้องพบกับบ่าวอีสานพา ROCK IN SWEDEN มื้อนี้เมนูง่ายๆยำปลาแซลมอนแซ่บๆครับผมอย่างที่เห็นข้างหน้านี้เลยครับผม จัดไปพี่น้อง แบบแซ่บๆไปไว กับผักนิดหน่อยผู้เดียวแข็งๆมาเด้อครับผม มามากินโชว์จุกตอนหนึ่งเลยครับเนี่ยกับข้าวคั่วแล้วครับพี่น้องนี่ กล้องก็บ่โฟกัสเลย โฟกัสอย่างแต่หน้าคนก็บ่ฮู้คือกันนี่ครับผม อืมหืม กินกับข้าวพี่น้องเบิ่งโทรทัศน์ไปนำ จักว่าสิเฮ็ดหยังกินแต่ละมื้อแต่ละวัน กินแต่ของดิบปานปอบไปโลดเด้อ เฮ็ดจั่งใดได้ครับผมมันแซ่บเนาะพี่น้อง นี่เลยครับ มาเด้อมาเด้อ อืม ผักก็อึดอยากพี่น้องเอ้ย ดึกมาให้นะ อืม อืม แซ่บๆครับผม อืม อื้อฮือ อืม สุดยอดครับพี่น้อง มามา สดน้ำจักหน่อย อืม เปรี้ยวจะใจ นัวปลาแดกพี่น้องเอ้ย แซ่บกว่านี้ บ่มีไสแล้ว อยากแซ่บก็ต้องเฮ็ดเอง อยากเสียเงินก็ต้องไปซื้อเด้อครับผม อืม สุดยอดพี่น้อง อืม จั่งใดมันจะเบิด อื้อฮือ เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นครับผม อื้อฮืออื้อฮือ อืม เบิ่งข่อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจมานั่งกินให้หมู่เจ้าเบิ่งต่อไปครับผม อืม อืม ครับเลยพี่น้อง บักนาวเปรี้ยวได้ใจ เปรี้ยวยำใส่ติ่งอะพี่น้องเอ้ย อืม อืมหือ ปักซี่กำพร้าพี่น้อง เมืองนอก ผักอึดอยาก เดี๋ยวถ้าหน้าร้อนก็ยังพอปลูกได้พี่น้องเอ้ย เราก็ปลูกยากดอกแดดบ่ค่อยมี หาพอได้กินแล้วครับผม อืม นี่ครับผม อืม อืม มามา อือหือ เข้าพี่น้อง อืม แซ่บเป็นตาหน่ายบ่อยากจะบอก ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับผม อือหือ อืม เอาพี่น้องกึบผมกับกลับแล้วบัดอืม อื้อหือ กินยามใดก็บ่เบื่อครับพี่น้องนะ ปลาดิบเนี่ย ฝรั่งเห็นนี่เอิ้นว่าปอบนะครับ ปอบกินปลาครับผม อื้อหือ กินกับข้าวมันสุดยอดอีหลี อืม อืม หิมะหิมะครับผม ผู้ใดบ่มาพลาด พลาดอย่างหนักครับผม อือฮึ อื้อหือ อื้อหือ อืม เปรี้ยวด้วยใจพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตักยากเลย อืมอืม อืม สุดยอดพี่น้อง บักนาวเปรี้ยวได้ใจ เปรี้ยวยันตับยันไตครับพี่น้องโอ้ย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆกินให้มื้อเจ้าเบิ่งฉันชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับผม จะได้จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมอย่างใดก็บ่าวอีสานพา ROCK IN SWEDEN ฝากสวัสดีส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ